สวัสดีครับ art sound system ครับอ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการใช้ step down นะครับเนี่ย step down ทำหน้าที่ปรับลดแรงดันไฟนะครับสำหรับใช้ในอุปกรณ์ ไฟฟ้าของเรานะครับ ก็ส่วนมากพี่ๆจะถามมาว่าอ่า ให้สมมติว่าเราปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ยไฟมันจะโชว์ตรง ไฟขาเข้าหรือไฟขาออกนะครับอ่าสำหรับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นการโชว์ถึงแม้จะปิดเปิดใหม่ก็จะเป็นการโชว์ไฟขาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือไฟขา ขามันเห็นไหมครับ ตัวหลอดไฟสี สีแดงๆมันติดตรงเอาใช่ไหมครับ ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งมันก็จะมาติดตรงอินใช่ไหมครับ ผมจะตั้งให้มันโชว์ไฟเอานะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า สมมติว่าผมปิดเครื่องนะครับ ผมจะถอดอันนี้ออกนะ ปึ๊บ อ่า แล้วเสียบใหม่ ปึ๊บ มันก็จะมาโชว์เอาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ